ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานกรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่า ไพร่พลทหารหาญทั้งหลายนะฝั่งไทยฝั่งญี่ปุ่นก็ตามที่ได้เคยรบราฆ่าฟันนะปกป้องดินแดนก็ตามหรือลุกรานดินแดนอื่นก็ตามนะในสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นในบริเวณอ่าวมะนาวนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้สัตตาวุธในการห้ามหันเชือดเฉือนนะเข็นฆ่าฝั่งตรงข้ามก็ตามนะจนเกิดความพยาบาทอาฆาตแค้นเกิด ความหวาดกลัวหวาดผวานะเกิดความ ฝังปลุกผูกใจเจ็บนะแล้วก็การจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันนะการฮึกความฮึกเหิมทั้งหลายนะความหลงลำพองในตนเองทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นในสัตตาวุธทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วกรรมใดๆก็ตามที่เคยมีต่อผืนแผ่นดินต่อแว่นแคว้นดินแดนนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกระทำหรือเป็นฝ่ายถูกกระทำก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะและยังไม่ตรงต่อพระธรรม น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสวความไม่ติดขัดข้องคานะความ สมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีแห่งหมู่เหล่าผู้โปรดโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส ด้วยพระไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้นะให้เหล่าจิตญาณทั้งหลายนะสละบวชโดยทั่วกันนะนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส